สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นของจักร Singer รุ่น 7101 ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ อันดับแรกก็ปิดเปิดเครื่องตรงนี้นะคะ จะมีสวิตช์ตรงนี้ ไว้ปิดกับเปิดเครื่อง ส่วนตัวนี้ตัวเลขตัวนี้ ก็จะเป็นการปรับระดับความถี่ความห่างของฝีเข็มนะคะ แล้วก็ปุ่มตรงนี้จะเอาไว้กดย้ำ เวลาเราเย็บเสร็จแล้วหรือตอนเย็บเริ่มต้น ถอยหน้า ถอยหลัง ส่วนตรงนี้ก็จะมีตัวเลขอยู่ เอาไว้ปรับความตึงหย่อนของด้ายด้านบน นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ฝีเข็มเวลาอันนี้จะเย็บตรง อันนี้เป็นเย็บเป็นแบบ หยักหยักหยักเนาะเขาเรียกว่าหยักหยัก อันนี้ก็จะเป็น ตำแหน่งของเข็ม อันนี้ก็จะเป็นตรงกลาง แล้วก็ ซ้ายขวา ค่ะ โอเค แล้ววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใส่เข็มด้วย อันนี้ก็จะเป็นเข็มสำหรับ จากกระเป๋าหิ้วจาก Singer ก็จะเป็นเข็มหัวทอง นะคะมันจะมีด้านนูนอยู่ด้านหนึ่ง เนี่ย แล้วก็ด้านเรียบอยู่ด้านหนึ่ง เห็นไหมคะ โอเค เราก็จะเดี๋ยวเปิดเครื่องก่อนมองไม่เห็น ก็จะเสียบเข้าไปตรงนี้ ตัวนี้เราจะหันด้านที่เรียบๆออกด้านนอกนะคะ นอกตัวเรา โอเค เสร็จแล้วก็หมุนตัวนี้ให้แน่น พอเราจะเปลี่ยนเข็มอย่างเงี้ย เราก็หมุนคลายออกมาอย่างนี้ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย แต่ถ้าเราอยากจะใส่เข็มเข้าไป หันด้านนี้ออก ด้านเรียบๆออก แล้วก็เสียบเข้าไป ไม่ตรง โอเค ได้แล้ว โอเค แล้วก็หมุนให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วก็อันนี้ได้นี้จะสอนวิธีร้อยไปแล้วในคลิปวิดีโอที่แล้ว แล้วก็ จะเอาปลายด้ายเสียบเข้าไปในรู เข็มตรงนี้ ตรงปลายเนี่ย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ